การฟังธรรมก็คือ การศึกษาความรู้ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง จะได้น้อมนำมาปฏิบัติ เพื่อขจัด สิ่งเศร้าหมอง ซึ่งเรียกว่าอาสวะกิเลสทั้งปวง ให้เบาบางและหมดไปจากกายวาจาใจของตน ความรู้ที่ศึกษาพระธรรมวินัย ต้องนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง และให้ต่อเนื่อง จึงจะสามารถ ทำกิจให้เกิดประโยชน์ เช่นการรักษาศีล ก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ศีลจึงจะเกิดมีขึ้นในกายวาจาและใจ เจริญสมาธิ ก็ต้องทำให้ต่อเนื่อง ความอบรมทางจิตใจใจจึงจะเกิดความสงบได้การใช้สติปัญญาพิจารณา ก็ต้องทำให้ต่อเนื่องบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกมากเข้า ก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง เหมือนมีด ที่ไม่คมแล้วเราไปรับถูกับหินเพียงครั้งสองครั้งมันก็ไม่คม ต้องถูมากๆถูบ่อยๆแม้เพียงขาวสะอาดแล้วก็ยังไม่คม ต้องรู้จัก รับให้ถึงคม ฉันใด การพิจารณาก็เหมือนกัน เพราะเมื่อใช้ปัญญาพิจารณาแล้วมากเข้ามากเข้า ก็จะเกิดเห็นของจริง การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ต้องทำให้ต่อเนื่องและอย่างจริงจังดังกล่าวมา สำหรับการปฏิบัติ เรื่องทางจิต ให้สงบก็ดี ทางปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งก็ดี ทั้งสองอย่างนี้พระศาสดาทรงแสดงกรรมฐาน คือการอบรมทางด้านจิตใจหลายอย่าง แต่โดยที่ทั่วไป ที่ง่ายๆที่สุด ก็ได้ทรงแสดงเกี่ยวกับกายคตาสติ ที่เราสวดกันว่าเกสาโลมานะขาทันตาสโจ เป็นต้น ความจริง กรรมฐานบทนี้ ยังชนทั้งหลาย ให้สิ้นอาสวะถึงความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่น้อย เป็นจำนวนมากทีเดียว ในพระศาสนานี้จึงถือว่าเป็นกรรมฐานหลักประการหนึ่ง แต่เราต้อง ใช้สติปัญญาพิจารณา ให้ต่อเนื่องกัน ถ้าเรามองแต่ชื่อของกรรมฐาน ศึกษาธรรมเป็นแต่เพียงฝ่ายปริยัติจะเห็นว่า กายคตาสติเป็นสมถกรรมฐาน แต่ถ้าหากว่าพลิกแพลงในการปฏิบัติ ให้กระจ่างออกไปแล้วก็เป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา คือต่อเนื่องจากกันไป โดยใจความก็คือ ถ้าพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง เป็นของโสโครกปฏิกูลน่าเกลียด จนจิตของตนเองเห็นความโสโครกในผมในขมในเล็บในฟันในหนัง อวัยวะทุกส่วนเป็นของโสโครก ขยะแขยงต่อสิ่งเหล่านี้แล้วเห็นกายของผู้อื่นก็ขยะแขยงเช่นเดียวกัน ความรู้สึกอย่างนี้ จะเป็นเหตุให้ปล่อยวางอารมณ์คือกามฉันท์ กามฉันท์หมดไปใจก็ผ่องแผ้วใจก็มีความเป็นสุขอย่าติดอยู่สุขเพียงเท่านี้ยังไม่หมด เป็นแต่เพียงกิเลสคือกามฉันท์นั้นสงบไปเท่านั้นเอง ต้องพิจารณาต่อไปว่า เกสาโลมานะขาทันตานี้ เป็นส่วนหนึ่งของธาตุดิน เป็นสภาพของธาตุดิน และธาตุเหล่านี้ ไปอยู่กับธาตุน้ำมีปิตังน้ำดีเป็นต้น รวมเป็นรูปร่างเป็นตัวตนเป็นต้น เป็นสภาวะธรรมที่ไม่เที่ยงเป็นอนิจจัง ต้องแตกสลายเป็นทุกข์เป็นทุกขัง และ ยึดเหนี่ยวไว้ว่าเป็นตัวเป็นตนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เป็นอนัตตา โดยใจความเกสาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โลมาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หน้าขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทันตาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มัง จะโจ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาเหล่านี้ให้ยาวออกไปละเอียดออกไป จึงจะข้ามพ้น เข้าสู่ โลกุตตรธรรม คือพ้นจากอาสวะกิเลสได้ กรรมฐานบทใดบทหนึ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อย่าเพ่งเล็งอยู่เฉพาะสิ่งเดียว หรือหน่วยเดียวงานเดียว เช่นกายคตาสติ ถือว่าเป็นสมถกรรมฐานน้อมไปเพื่อวิปัสสนาก็ได้ เพราะธรรมเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เกี่ยวข้องคล้องกันเหมือนลูกโซ่ น้อมไปทางไหนก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีเบื้องต้น ต้องฝึกจิตให้สงบ ถ้าหากว่าจิตไม่สงบ จะไม่สามารถเห็นสิ่งเหล่านี้เป็น ไตรลักษณ์ได้เลย เหมือนดังภิกษุพวกหนึ่ง ซึ่งไปเจริญกายคตาสติ ใกล้หมู่บ้านพอค่ำลงมาก็สวดเกสาโลมานะขาเป็นต้น หญิงผู้หนึ่งฟังธรรมคำสวดเหล่านั้นอยู่ พิจารณาตามไป ได้บรรลุพระอนาคามีผล มีอภิญญารู้จิตใจของพวกภิกษุ แต่พวกภิกษุท่องนั้นมุ่งเอาสวดนั้นมุ่งเอาจำ ไม่ได้พิจารณา จึงได้อย่างมากเพียงสงบ หญิงนั้นได้อภิญญารู้จิตใจของภิกษุ ภิกษุนึกอย่างไรช้าคนมาหญิงนั้นก็หามาให้ จนภิกษุทั้งหลายนี้เกิดกลัว และไม่กล้าจำพรรษาต่อไป ทั้งนี้ก็เพราะว่าภิกษุเหล่านั้น ไม่ใช้สติปัญญาให้ฟ้างฝางออกไป คือได้สมาธิ ความสงบแล้ว จิตก็จางไปออกจากสมาธิความสงบก็หายไปไม่เจริญวิปัสสนาต่อ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้บรรลุมรรคผลได้ ยินดีติดอยู่แต่สุข ของสมาธิเพียงเท่านั้น วิปัสสนาจึงไม่เกิดขึ้น ถ้าจะเปรียบเทียบ เหมือนกับเราอยู่ในห้องแอร์ที่เย็น เมื่ออยู่ในห้องแอร์เย็นแล้วก็สบายความเดือดเรื้อนร้อนใจความเร่าร้อนต่างๆไม่มีเหงื่อก็ไม่มีใครก็มีตัวก็แห้ง ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ครั้นออกจากห้องแอร์ไปต้องอากาศความร้อน เหงื่อที่เคยแห้งก็ไหลออกมาอีก ความเหนียวตัวก็เกิดขึ้นมาอีก ความเร่าร้อนก็เกิดขึ้นมาอีก เพราะแอร์นั้น ให้คุณแต่เพียงในห้องฉันใด สมาธิก็เช่นเดียวกัน ให้คุณในช่วงที่สงบเท่านั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้สมาธิแล้วจึงควรเจริญวิปัสสนาต่อ ทำคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ พระองค์ได้ทรงแสดงบ่อยๆว่า ธรรมที่ถูกที่ชอบ ที่ควรแก่การปฏิบัตินั้นไม่ต้องแสดงมาก แสดงเพียงน้อยๆหลักการเพื่อนำไปปฏิบัติ ให้อยู่ในทางแล้วก็สามารถบรรลุได้ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแสดงมาก ด้วยเหตุนี้เองชนทั้งหลายในสมัยนั้น ผู้ที่ศึกษา จบไตรเวทเป็นพราหมณ์ก็มี ผู้ที่ไม่ได้ศึกษา ก็มี ผู้ที่ปัญญาดีก็มีปานกลางก็มีเขลาก็มี แต่ได้บรรลุมรรคผลทั้งนั้นแสดงให้เห็นว่า ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงแสดงนั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งสุดวิสัยของมนุษย์ อยู่ในขอบเขตของมนุษย์ที่จะพึงรู้ได้ แม้ผู้ศึกษาน้อยแม้ผู้มีปัญญาน้อย แต่ต้องปฏิบัติ ในคำสอนนั้นให้ต่อเนื่อง ให้สม่ำเสมอด้วยความจริงใจ ไม่กังวลกายว่า จะทุกข์ยากเดือดร้อน ไม่กังวลทางจิตใจในภาระต่างๆถึงเวลาปฏิบัติแล้วปฏิบัติอย่างจริงจัง ทำบ่อยๆทำมากๆให้สม่ำเสมอ ก็จะเกิดผลขึ้น ร่างกายของเรานี้ เปรียบเหมือนเมล็ดพืชพันธุ์ชนิดใดชนิดหนึ่ง ถ้ายังไม่มียังไม่โดนน้ำยังไม่อยู่กับดิน ก็ไม่งอก ต่อเมื่อไปอยู่กับดินได้น้ำได้ปุ๋ย จึงจะงอกขึ้นฉันใด ธรรมทั้งปวงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงแล้วไม่ว่าจะเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา อยู่ในกายใจนี้ แต่เมื่อไม่ปฏิบัติก็ไม่งอกขึ้นมา ต้องปฏิบัติจึงจะงอกขึ้นมา จึงจะเกิดขึ้นศีลจึงจะเกิดขึ้นโดยการปฏิบัติ ไม่ใช่การสมาทาน สมาธิจะเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติ ไม่ใช่การเพียงแต่รู้ว่าพุทโธเท่านั้น ปัญญาจะเกิดขึ้นด้วยการพิจารณาการปฏิบัติในการพิจารณา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ปัญญาตัวตัดกิเลสจึงจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นในจิตใจของตนเรานี้เอง เพราะฉะนั้น <coughs> ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงแล้ว สามารถขยายเนื้อความเหล่านั้นด้วยปัญญา ทำให้สงบ แล้วก็ขยายด้วยปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง โดยสุดยอดแล้วกรรมฐานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้สงบก่อนทางจิต แล้วก็ ใช้สติปัญญาให้เห็นตามความเป็นจริง ตามอารมณ์ที่เกิดความสงบเพราะใจสงบแล้ว เป็นใจที่นิ่งเป็นใจที่ผ่องแผ้ว เมื่อใช้ปัญญาขณะนั้น ปัญญาละเอียดอ่อนชั้นสูงก็จะเกิดขึ้น ความลึกตื้นหนาบาง ของความเป็นไปทางจิตใจ ก็จะเกิดความรู้สึกขึ้น ถ้าใจไม่สงบความรู้สึกอันประณีตอันละเอียดก็ไม่เกิด ใจที่ทำให้เกิดความสงบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นผู้ปฏิบัติถ้ายังไม่สงบต้องทำให้สงบ ถ้าสงบแล้วต้องใช้ ความสงบนั้นพิจารณากายนี้ ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา สำหรับผู้บวชใหม่ทั้งภิกษุทั้งสามเณร ควรอบรมตนให้เกิดความสงบเป็นปทัฏฐานแห่งจิตเสียก่อน โดยใจความที่ได้แสดงไว้แล้ว สั้นๆก็คือ 1. ปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง 2. นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้เป็นอารมณ์ 3. ตั้งใจภาวนาบทใดบทหนึ่งคือพุทโธพุทโธไว้ในใจ 4. มีสติคุมไว้อย่าให้เผลออย่าให้หลับ 5. ทำความเพียรให้ต่อเนื่องให้สม่ำเสมอ กลางวันบ้างกลางคืนบ้างโดยการนั่งบ้างโดยการยืนบ้างโดยการเดินบ้าง เราไปที่ไหนพุทโธไปถึงนั่น เราเดินพุทโธก็ตามเราไปนึกถึงพุทโธก็ได้ เรานั่งพุทโธก็อยู่กับเรานึกถึงพุทโธก็ได้ เวลาฉันพุทโธก็อยู่กับเรานึกถึงพุทโธก็ได้ พุทโธอยู่กับใจของเรานั้นทำให้เกิดความมั่นคงทำให้บ่อยๆทำให้มากๆก็จะเกิดความสงบเอง จิตของคนเรานั้น อบรมไปทางไหน นึกถึงอะไร ทำบ่อยๆทำสิ่งนั้นให้มากๆจิตก็โอนไปตามนั้น ถ้านึกถึงอาสวะกิเลสจิตก็โอนไปตามอาสวะกิเลส ถ้านึกถึงสิ่งที่ทำให้ใจผ่องแผ้วปราศจากโลภะโทสะโมหะจิตก็ผ่องแผ้ว อบรมได้ทั้งสิ้นอยู่ที่จิตใจนี้ หนทางอบรมก็ได้แสดงดังกล่าวมาเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธตามหลักการหลักตามขั้นตอนดังกล่าวมาแล้ว เพื่ออบรมจิตใจของตนให้สงบเป็นสมาธิภาวนาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป